ซ้ายชอบงอนขวาชอบง้อ หนึ่งสองสาม อ่า
อ่าเองชอบง้อเด้
เออ เออ ก็อยากจะงอนนะเดี๋ยวงอนแล้วเนี่ย
คนแก่มันขี้น้อยใจ
เออซึ่งความจริง เอ้ยใครเหยียบอะไรเนี่ย
เขางอนอะไรทำไมเขางอนบ่อย
เขาโอ้ยคือเขาเป็นคนที่เวลาบางทีงอนอะไรนะจะไม่ชอบพูด
เออ
ต้องรู้เองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเช่นยกเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟัง
ต้องแบบเป็น feel ที่แบบเป็น feel ที่ว่าต้องสังเกตเอา บางทีแบบเรื่องปกติอะไรเงี้ยมันจะมีเล็กๆน้อยๆแหละที่แบบ เนี่ย <laughs> ทำทรงนะทำทรงทำทรงทำทรงอย่างเงี้ยผมก็
ไม่ใช่ ชอบโมโหหิวไม่ใช่เหรอ
<laughs> โมโหหิว ก็เลยแบบไอ้นี่ผมก็อ่ะ กินไหม
อ่า
เออกินเนี่ยแป้งไหม <laughs> ไม่ใช่
แล้วมีวิธีการง้อไงเวลาเห็นพี่สายเริ่มตึงๆแล้ว
เริ่มตึงๆใช่ไหม
อ่า
ผมก็จะ ถามสิ่งหนึ่ง ถ้าสมมติว่า มีอาการงอนแล้วใช่ไหม
อ่าตึงๆแล้ว
ผมว่าต้อง ฮะ ต้องหาว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เขาชอบครับผมก็จะถามบ่อยๆว่าเอ้ยชอบไหม กินเปล่าต้องไปกินไหม
กินอะไร
กิน <coughs> อืม
ไม่กินแครอท
อืม ก็พาไปกินข้าวไป
พาไปกินข้าว
เออพาไปกินแบบอะไรอาหารอร่อย
อิ่มท้องอิ่มเดี๋ยวมันก็หายงอนเองเออ
เออ
ไปคำถามต่อไป
แล้วทำไมเวลาเรางอนเขาเราถึงไม่บอกตรงๆเออทำไมต้อง
ไม่พูด
ไม่พูดมัน
ดึงตึง
ชอบไม่พูด
โมโหหิวไงเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวมันก็
ชอบไม่พูด
หายเอง
ชอบไม่พูดเออจริงๆผมก็จริงๆนะผมควรงอนมากกว่าไหม
จริง
ใช่ไหมผมจริงๆผมควรงอนมากกว่าที่แบบเวลาแบบ <laughs> ชอบเหมือนเชียร์มวยแล้วเนี่ยเหมือนเชียร์มวยเลย
คุณงอนว่าคุณสายเขาเป็นคนกลับบ้านไวมากคุณจะถ่ายรูปคู่อะไรเขาไม่ทันได้ถ่ายเลย
อ๋อเรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โห
คือ
ประเด็นเยอะ
เออประเด็นเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
เออ
ข้าเคลียร์ไปแล้วนะเองล่ะคาใจ
อ๋อ ไม่อะจริงมาเคลียร์เคลียร์แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเขาคนถามปุ๊บ มันเหมือนถ่านมันจุดปุ้ม
อ่า
เออ
ไฟมันก็ลุกแรงขึ้น
โอเคโอเค
เรื่องแบบเออผมว่าตอนนั้นที่ไปถ่ายงานผมว่าเอ้ยจะรอถ่ายคู่ด้วยสักหน่อย
อ่า
กลับไวไง เออ
กลับไว้ไม่ใช่ดูเวลาแล้วถ้ามันช้าอีกนิดนึงอ่ะมันจะไม่มีที่จอดรถ
อ๋อ
มันเดินไกลอย่างนี้ก็เลยต้องรีบกลับ
อ่า
เออ
โอเค
เออ
แล้วไม่แล้วคุณเปิดโป๊ะอะไรตอนที่ คุณเม้นคุณบอกว่า คุณพลคุณเห็นไม่ใช่เหรอถ้าดึกแล้วคอนโดไม่มีที่จอดรถอ่ะ
อ๋อใช่ก็เวลาเขามาหาเขาก็ได้จอดข้างนอกเขาไม่เคยได้เข้าไปจอดข้างในเลยแล้วเขาก็ต้องเดินเห็นไหมล่ะเนี่ย
เออ
ที่เองจอดน่ะมันใกล้แล้วนะพี่ต้องไปอีกสองซอยนู่นน่ะ
<laughs> ก็
ก็เลยนั่นแหละเขาก็รู้อยู่แต่ทำมาเป็นบ่นไง
เอาคุณก็รู้
หืม
คุณไปกี่โมงนะคุณไปดึกเหรอ
เออไปทำอะไรอะ
เอ อ
คำถามต่อไปครับว่าไงบ้าง
เอาแล้ว
เออ
คำถามต่อไปว่าไงครับ
คุณดูคอมเมนต์เขายอมหรือเปล่า
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไป
ทำไมคุณรู้ว่าดึกๆคอนโดเขาที่จอดรถหายากอ่ะ
เอาเลยครับคำถามต่อไป ครับผม
เออ มันแปลกๆคุณว่า
คำถามต่อไปคำถามต่อไปครับคำถามต่อไป
ทำอะไร
คำถามต่อไปครับ
เออ
เรามีพิรุธอีกแล้วนะ
เอาแปลกๆ
เป็นไงล่ะ
หล่อนแปลกๆละ
อ่ะมาข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้าย
คำถามต่อไป ครับอ๋อข้อสุดท้ายแล้วเอ้ยคำถามสุดท้ายทุกคนมาเล่นข้อสุดท้ายกันครับเย่
อ่า
เอ้
ไป